ครับผมสวัสดีครับวันนี้พบกับ เอ ที วี ราชบุรีเช่นเคยครับผมรถดีคุณภาพครับผมจากค่าย แอล เอ็น พี การันตีเครื่องยนต์หนึ่งปีครับผมครับอ่าครับมาดูภายในรอบคันนะครับวันนี้ผมจะมารีวิวชุดแต่งครับ เอ ที วี HORNET สองสองห้า ครับผมตัวนี้ราคาอยู่ที่ เจ็ดหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทครับผมจัดส่งฟรีทั่วไทยครับผมเก็บปลายทางได้ครับนี่ก็จะเป็นวินนะครับนี่อ่าที่ติดชุดแต่งมาให้ครับแล้วก็เป็นสปอตไลท์ครับอลูมิเนียมครับยาวห้าสิบเซนครับผมกลางคืนสว่างมากครับสองสี่ห้า step ครับผมอันนี้เป็นสีเขียวเงานะครับครับผมแล้วก็เป็นไฮไลท์เลยครับนี่ครับผมก็จะติดอันนี้ครับเป็นงาน ดี ไอ วาย ครับผมนี่ผมก็จะติดไอ้ตรงเหล็กมาให้ครับนี่ครับโครงเหล็กสามารถเอาไปใส่ปุ๋ยใส่อะไรได้เลยครับดูครับเป็นงาน ดี ไอ วาย นะครับก็คือเป็นงานสร้างขึ้นมาเองครับเพื่อเอาไว้ใส่ปุ๋ยใส่ของนะครับหรือว่าให้คนนั่งท้ายก็ได้ครับนี่ครับเหล็กหนาๆเลยครับมีคันเดียวนะครับรุ่นนี้มีคันเดียวอันนี้รถใหม่ป้ายแดงนะครับรับบัตรเครดิตทุกธนาคารครับสตาร์ทรีโมทกันขโมยครับผมล้อแม็กขอบสิบนิ้วครับเรือนไมล์ดิจิตอลครับแล้วก็มาอันนี้กันครับเอามาดูนี่นี่ผมเปลี่ยนให้เป็นประกับมือครับใช้งานง่ายๆครับตอบโจทย์ต่อแม่บ้านคุณพ่อคุณลุงครับอ่าครับผมคุณน้าคุณอาได้ครับผู้หญิงผู้ชายใช้ได้ง่ายครับอ่าสตาร์ทรีโมทได้ครับกันขโมยครับผมเรือนไมล์ดิจิตอลครับนี่ครับอ่าเรือนไมล์ดิจิตอลออฟไลน์ครับผมถังน้ำมันเหล็กนะครับนี่ครับระบบเกียร์ครับท่อสูตรครับโซ่ห้าสามศูนย์ครับล้อแม็กขอบสิบนิ้วครับคาบูสุญญากาศนะครับครับประมาณนี้เลยครับดูช่วงหน้าค่อนข้างหล่อมากเลยครับหรือว่าใครจะซื้อ เอ ที วี พร้อมพ่วงครับมีราคาเร้าใจครับผมโปรโมชั่นไม่มีครับมีแต่ชุดแต่งครับรอๆให้ครับสนใจโทร ศูนย์ แปด ศูนย์ เจ็ด เจ็ด สอง ห้า ห้า สาม หนึ่ง อยู่ที่จังหวัดราชบุรีครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ